ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาท โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณหน้าหอฉันคุณยาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี มีพระครู เอ่อ ขออภัยค่ะ พระสมุสรพงษ์ สุทธสัทโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีเป็นประธานสงฆ์ นำธรรมทายาท ปฏิบัติธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิตตัดปอยผม ก่อนที่ผู้แทนผู้ปกครองนะคะ จะได้ตัดปอยผมนาคธรรมทายาท และคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อทำพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญค่ะ และบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรหัวใจเพชรทุกท่านที่ได้ออกไปทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายได้มาบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ค่ะ